สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอพี่พีมนะคะ วันอังคารตอนเช้าๆนะคะ กับชุดแม่เสือสาว ทรงผมฝัดสวยๆนะคะ เห็นไหมคะ ผมมีน้ำหนักโอเคค่ะก็ ไม่มีอะไรจะคุยนะคะ วันนี้ก็มาแจงให้ฟังแล้วกันว่าพี่พิมจะทำอาหารวันไหนบ้างนะคะ คลิปทำอาหาร พี่พิมจะทำอาหารวันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์ตอนกลางวันอาจจะ แล้วก็วันอาทิตย์ for sure ค่ะ เพราะว่าเป็นวันหยุดที่พี่พิมสามารถใช้เวลาในการทำอาหารเตรียมนั่นเตรียมนี่ได้เพราะทำอาหารของพี่พิมก็ประมาณชั่วโมงนึงเข้าไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นอยู่ความยากง่ายของอาหารนะคะ และสำหรับหลาย ๆ คนที่ถามมาว่า ทำไมพี่พิมพ์อะไรไม่ใช่ทำไมสามีพี่พิมพ์ชอบทานอาหารมาอาหารไทยเหรอคะใช่ค่ะสามีพี่พิมพ์ทานอาหารไทยแล้วก็ทานเผ็ดได้ มีบางอย่างที่แกไม่ทานค่ะปลาร้าค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแอบใส่แกก็ไม่รู้เข้าใจไหมคะ <laughs> ทำไมเราต้องบอกใช่ไหมคะ เราเป็นคนทำอาหารเองเราก็ไม่ต้องบอกเข้าใจไหมคะ แล้วก็ พูดถึงเรื่องต่างๆ นานาเนาะก็อยากจะแล้วมีคนมาถามว่าทำไมพี่ฟิล์มไม่ทำภาษาอังกฤษสอนล่ะคะ ไม่สอนภาษาอังกฤษทาง Socialcam มีแล้วค่ะ มีคนสอนหลายคนมากเลยค่ะ พี่พิมพ์ พี่พิมพ์บอกว่าพี่พิมพ์ภาษาพี่พิมพ์ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะคะ ก็คือว่าพี่พิมพ์สำเนียงพี่พิมพ์ไม่ได้ born here เข้าใจไหมคะ ถ้าพี่พิมพ์ born here พี่พิมพ์สามารถที่จะสอนได้ สอนการออก accent ที่ถูกต้อง เพราะทุกวันนี้บางทีพี่พิมพ์ยังติดสำเนียงไทยอยู่ค่ะ พี่พิมพ์พูดจริง ๆ ค่ะ แต่ก็ว่าสมมุติถ้าเราไปเจอฝรั่งฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ดัดจริตได้สำเนียง Hi guys, how are you อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แต่ถ้าคุยกับสามีพี่พิมพ์ไม่ดัดค่ะ ก็ Hi honey, what are you doing? Whatever, okay, call you back อะไรประมาณนี้เข้าใจไหมคะ ก็จะไม่ค่อยซีเรียสกับสำเนียงมาก เพราะว่า เข้าใจว่าไม่ใช่ศัพท์ภาษาแม่ แต่คือมันเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเนาะปัจจุบันนี้ แต่ก็เพราะว่าฉันก็ยังจะใช้ภาษาไทยของฉันต่อไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าถ้าผู้หญิงจับผมคือผู้หญิงอาย <laughs> อายชิบหายเลยมึงเอ้ย จับชิบหายเลย พูดหยาบอีกแล้ว พูดไม่เพราะอีกแล้ว ค่ะ ก็ไม่มีอะไรจะคุยเนาะแวะมาทักทายกันแล้วกันนะคะ ก็ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยววันศุกร์นี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะได้ iPhone 5 แล้วค่ะ อันยอง <laughs> เสียงพี่พิมพ์ตอนเช้าจะเป็นอย่างนี้ค่ะ จะเหมือนคนคัดจมูก เหมือนคนไม่สบายใช่ไหมคะ เพราะว่า อากาศข้างนอกค่ะ เป็นใจมากค่ะ ฝนตกค่ะ ใจมากๆพี่พิมพ์ไม่ชอบเลยค่ะ อากาศฝนตกนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนดูแลสุขภาพ ตอนนี้เมืองไทยก็เริ่มแล้วค่ะ น้ำท่วมนะคะ เห็นข่าว น้ำเข้าแล้วค่ะ ที่อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ แล้วก็ จากคลองอะไรสักอย่างค่ะ พงพางพงเพงอะไรนี่แหละค่ะ ก็ขอให้ทุกคนเตรียมตัวขนของขึ้นที่สูงนะคะปลั๊กไฟแล้วก็ให้ระวังกันนะคะ เด็กเล็กเด็กแดงก็ดูดีดูแลกันดีๆค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่ โอเคนะคะ ภาวะน้ำท่วมมันก็ไม่มีความสุขกับทุกคนเนาะพูดจริงๆ ก็อยากให้คนดูแลนะคะ เครื่องสำอางวันนี้แต่งหน้าด้วยของ Naked 2 ค่ะ ออกสีทองทอง มันก็สวยอยู่นะ พี่ชอบอยู่นะ สีเขาติดทนนานจริงๆค่ะ ให้เครดิตค่ะจริงๆ อยากเห็นผมใช่ไหมล่ะ สีดำมันก็จะเห็นรอนยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่มันดูลึกลับเนาะเหมือนใครๆหลายคนบอก มันดูแบบว่าเป็นเอเชียเอเชียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าลืมความเป็นเอเชียของเรานะคะ ในสีผมที่เราได้มา แต่เราก็ทำบ้างบางเวลาใช่ไหมคะ ถ้าเราอยากจะเป็น Western Girl หรือ Stupid Blonde <laughs> ฝรั่งเขาจะเรียกค่ะ คนผมบลอนด์มันชอบโง่ สามีชอบเรียก Stupid Blonde แรงอ่ะ ฝรั่งบางคนนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็4 นาทีเข้าไปแล้วพี่ไม่มีอะไรจะมากนะคะ ก็ขอฝากความรักแล้วก็ความคิดถึงของพี่พิมพ์นะคะ ถึงกับพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ ที่ติดตามพี่พิมพ์นะคะ ขอบคุณอย่างสวยงามค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ จากใจนะคะ ตอบบ้างไม่ตอบบ้างอย่าว่ากัน แต่อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกคนบอกว่าชอบการโพสต์ของพี่พิมพ์โพสต์มุมนี้ตลอดใช่ไหมล่ะ โอ้นางเป็นอะไรของนาง นางบ้าไปแล้วว่าไหมล่ะโอเคค่ะ ก็ให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ราตรีสวัสดิ์ love you love you เดี๋ยวเจอกันเย็นนี้กับคลิปทำอาหารนะคะ บ๊ายบาย